สวัสดีครับทุกคนกลับมากับ Last Survivor อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเล่น Expert สิบ ผ่านแล้วนะครับทุกคน แล้วก็มาถึงระดับ Master หนึ่งแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาดูกันที่ Void Bringer นะครับว่ามันคืออะไรนะ อันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้กดดูเลยนะครับ มากดดูพร้อมกับคนดูเลยนะ ไปลุย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ Selection เลือกด่านเหรอ อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นระดับความยากนะครับ ไปงั้นเราลองลุยกันเลยดีกว่า อุ้ย <laughs> จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยดูเลยนะ ไม่เคยกดเข้าไปดูเลยนะครับ งั้นเราเอา Templar Assassin แล้วกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยเล่นลงช่องเลยนะ ไปลุยกันเลยดีกว่า อ๋อ นี่ให้ทำอะไรเนี่ย น่าจะเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา Psyblade มาก่อนแล้วกัน ยากขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน ยากไปไหม ยากไปไหมพี่ชาย เรารีบเอา skill หนึ่งมาให้เต็มก่อนเลยครับ เราอย่าเพิ่งพยายามไปอัพ skill อื่นนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันยากขนาดไหนนะ อันนี้เป็นตาแรกของผมเลยนะครับ เรา refresh ไปก่อนครับ โอเค Psyblade เราเต็มแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอา skill ที่สำคัญอันอื่นมานะครับ เออ แล้วก็วันนี้ผมลองขยับไมค์นิดหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะ อาจจะเสียงเบาลงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็อยากลองดูครับ เพราะว่าผมตอนผมอัดคลิปเนี่ยเสียงมันแตกๆนะครับ ผมก็เลยลองขยับไมค์ดูนะ ถ้าเกิดเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เออ แล้วก็คลิปที่แล้วนะครับ มีคนบอกมาว่าสมุดเนี่ย เออมันจะมีสีของมันนะครับ อย่างอันเนี้ยมันจะเป็นสีม่วงใช่ไหมถ้าเกิดสีม่วงนะ จะมี อี โว นะ แต่ถ้าเกิดอย่างคลิปที่แล้วเนี่ย ผมบอกไปว่ามันจะมาตอนสิบนาทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆจริงๆก็คือสิบนาทีเนี่ยมันจะมีมังกรตัวหนึ่งซึ่งตัวนั้นอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะ drop เป็นนี่นะครับ อ่า drop เป็นสีม่วงนะ ซึ่งมันจะ อี โว ได้นะครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันก็ขอบคุณคอมเมนต์นั้นด้วยนะครับ โอเค แต่ตอนนี้เอาให้รอดก่อน <laughs> เออ โอ้ย ตีไม่เข้าแล้วครับ เห็นไหม เออ เราตีไม่เข้าเราก็ได้ เอ็กซ์ พี ไม่ทันนะครับ อย่างเงี้ยมันจะเสียเปรียบนะ มันเริ่มตีไม่เข้าแล้วครับ โอ้ โดนล้อมอีกแล้ว โอ้ ไม่ไหวครับ <laughs> โอ้ย ยากมากเลยอ่ะ โอ้ วอยบริงเกอร์ <laughs> โอ้ย ยากเกินไปไหมอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูว่าจะไหวไหมนะ เฮ้ย ทำไมมันมืดๆวะเนี่ย โอเค เร่งแสงหน่อยครับ <laughs> ผมขอลองอีกตาหนึ่งแล้วกันนะ Templar Assassin ครับ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ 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 โอเค ไป ลุย ผมว่าเราหาล็อตก่อนเลยดีกว่าครับ จะเจอไหม โห ไม่เจอด้วย อีกสักทีหนึ่ง <laughs> ไม่เจอด้วยอ่ะเฮ้ยผมว่าถ้าเกิดไม่เจอผมตายไปเลยดีกว่า เพราะมันไม่มันไม่ไหวแล้วครับ ถ้าเกิดไม่ได้ตั้งแต่แรกอ่ะ มันไม่ไหวครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ได้เลยดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวผมน่าจะ grinding ให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปหามาก่อน โอเค เฮ้ย มาแล้วครับทุกคน มาแล้ว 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 ล็อตมาแล้วครับ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยอาจจะมีหวังนะครับ โอเค เราเน้นล็อตมาก่อนเลยนะ มา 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 ถ้าอย่างเงี้ยน่าเล่นหน่อย มา เดี๋ยวผมตั้งใจเล่นแล้วครับตอนนี้ เออ นี่ครับ อันนี้ก็ดี Effect Radius นะ เอามาก่อนเลย แล้วเราจะเน้นล็อตกับวอยก่อนนะครับ จริงๆ ถ้าให้ดีเนี่ย ตอนนี้ต้องเล่น Night Stalker นะ แต่ว่าผมเคยเล่นไปแล้วไง ก็เดี๋ยวตอนนี้ลองเป็น Templar Assassin ก่อนนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไง จะไหวไหมเนี่ย เราต้องรีบฆ่าไทนี่นะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเรารีบฆ่าได้ก็ดีครับ มันจะได้ตั้งตัวได้เร็วนะ โอ้โห งูนี่เลือดตัวละแสน โอ้ my god แล้วตีอย่างแรงเลย โห จะสู้ยังไงวะเนี่ย อ๋อ มันมี cooldown อยู่นะครับ ไอ้ skill นั้นเนี่ย skill วางนะครับ <laughs> โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย บอสมาแล้วด้วย ปึ้ม โอเค อ่า อุ้ย โห โดนเลยไง จะสู้ไหวไหมเนี่ย เราต้องพยายามให้นี่มัน อีโว ก่อนนะครับ โห แล้วมีเวลาแค่สองนาทีแล้วนี่หว่า โห ยากจะจัดเลยเนี่ย โอเค วอย อีโว แล้ว ลองดูครับ กรีดแล้ว โอเค สี่ชุด สี่ชุดแล้วบิง โอเค เหมือนไพโมบีเลยครับ กรีดแล้วใช่ไหมโอเค หลบ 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 แล้วบิง โอเค จะตายแล้วครับ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย โดน เฮ้ย อุ้ย เกือบตาย เก็บเลือด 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 อุ้ย <laughs> แสกหน้าเลย โอเค จะตายแล้วครับ จะตายแล้ว โอเค โอเค โอ้โห เกือบไม่รอด อ่า เฮ้ย เฮ้ย งู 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 โอ้โห ดูได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตีโอ้ เอ้ย ตายแก้ว อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตานี้ผมลองเน้นไซเบสมาก่อนแล้วกันนะ ผมว่าเอาไซเบสมาก่อน โอ้ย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  Oh my god ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าไหนดีไหนไม่ดีนะ ก็ถ้าเกิดใครเซียนแล้วเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เออ มันยากมากเลยโดนวันชง one shot เห็นผมว่าผมว่ามีไซเบสก็พอจะสู้กับ Queen of Pain ได้นะนี่ครับ โอเค อุ๊ย เอาล็อตมาก่อนดีกว่าไหมเอาล็อตมาก่อนดีกว่าครับโหยผมว่าตานี้มาว่ะ ผมว่าตานี้มาว่ะทุกคน ตอนนี้เราขาดไอ้นี่นะครับ อะไรนะ item item ป่านะครับ เป็น เอ่อบาริสต้านะ เราอยากได้บาริสต้ามากนะครับ โอเค บอสเกิดแล้ว เอ่อ Queen of Pain เราน่าจะสู้ไหวอยู่ครับ เออตีแรงอยู่นะไอเนี้ยไซ Psionic Blade นะครับ อุ้ยเฟสเฟสมาแล้วเยี่ยม เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย น่าจะได้อยู่ครับ เรามีไอ้นี่อยู่นะ regen อยู่ครับ เมื่อกี้เดียวอุ้ย โอเค หลบทัน <laughs> ทำไมต้องโดนทุกครั้งเลยเนี่ย โอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ มันจะกรีดโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเฟสสองนะครับ เกมนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าว่าเป็นทุกด่านไหมนะ โอเค บิงแล้ว โอเค สวย สวยครับ สวยครับ บิงกรีดไหมกรีดไหมโอเคปึ๊บ หลบ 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 โอ้ combo ต่อ บิงไหมบิงต่อไหมไม่บิง โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เกือบ เกือบโดน โอเค จะตายแล้วครับ จะตายแล้ว จะตายแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โอเค ท่านี้หลบง่ายอยู่ ท่านี้หลบง่ายอยู่ ถ้าไม่หลบนะครับ โอเค โอ้ เอ่อ ไกลฟ์เนีย หรือว่ามาโยเนียดี ผมว่าเอาไกลฟ์เนียดีกว่าครับ ติดลากนะ ผมว่าอยากผมอยากได้ติดลากมากกว่า จะตายยังจะตายเลือดเลือดเหลือแสนเดียวครับ โอ้ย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 อย่าลุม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 ล้อมอย่าลุมล้อม โอเค ไทนี่จะตายอยู่แล้วอ่ะขอร้องอ่ะไทนี่ตายเถอะ โอ้ยนี่เสกเยอะโอ้ โอ้ยขอร้องอ่ะตาเนี้ยอุตส่าห์ได้ของดีแล้วไอเวโนนี่มันยากจริงครับเฮ้ยผมว่าเอา mana shield มาเลยดีกว่า เอาของกันมาสักหน่อยครับยากจิมจิมเบยยากจิมจิมเบยโอ้ยตัวสีแดงออกมาแล้วอะตัวนี้เลือดเยอะนะครับ โอเคล็อตเราอีโวแล้วครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถ้าเกิดเราเลือดลดแล้วเรา regen เนี่ยมันจะขยายวงไปเรื่อยๆนะเอา mana shield มาอีกลด damage หน่อยครับถ้าเกิด mana เราหมดนี้เราก็โดนแรงเหมือนเดิมนะครับโอ้ยสี่ตัวแล้วว่าขอระเบิดสักอันได้ไหมฆ่าให้หมดเลย อยากได้ระเบิดจังเลยอะ โอ้ยบอสมาแล้วครับโอเคมันจะตายนะตายไปโอเคเยี่ยมครับเก็บมาเลย เก็บมาให้หมดอะไรไม่รู้เก็บมาให้หมด โอ้ยมีสองตัวเลยเหรอ เฮ้ย พี่ พี่ชายพี่ชายมีสองคนพร้อมกันเลยเหรอโอเคโอเคลองดูลองดูลองดู อุ้ยเดือดจัดเลยว่ะโหมดเนี้ย ลบ โอเค มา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 ถ้าเฟสสองนี่เรื่องใหญ่อยู่ครับ โอ้ย โอเคมานาชิวช่วยชีวิตเราครับไว้ครับเมื่อกี้ อ่า เอาจรวดมา หลบ มัน skill สอง skill พร้อมกันนี่คือไม่ไหวนะครับ โอเคไฟมือปิดไล่แล้วเราอยู่ไกลๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว Invoke มันในนี่นะครับ มัน skill ซ้อนกันนี่คือกัดหลบไม่ได้นะ โอ้โห จะโดนอีกเอ้ยพี่ เราจะฆ่าทันไหมเนี่ยสองนาที mana เราก็ต้องเก็บนะครับ โอเคหลบทันอยู่ เดินใกล้ๆไว้แล้วกันเดินใกล้ๆ Invoke ไว้แล้วกัน ว่าเดินใกล้ Invoke น่าจะปลอดภัยกว่าครับ โอเคโอ้ยท่านี้ไม่แรงมากโอเคโอเคโอเค เฮ้ยแต่เราจะฆ่าทันไหมเนี่ย damage เราไม่พอครับ damage เราไม่พออ่ะ โอ้ Primal Beast จะ phase สองแล้วด้วย โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ my god ตายไป Dark Mage แกตายแล้ว หลบ ผมว่าไม่ทันแน่เลยอ่ะ โอ้โหมันยากจังวะ โอเคโอเคหลบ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  โอ้ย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  จะตายตัวหนึ่งแล้วจะตายตัวหนึ่งแล้ว โอ้ยผมว่าไม่ทันอ่ะ อืมอืมหลบ หลบ โอ้ ยยากจังเลยวะอืมขออีกสักตาแล้วกัน ตายไหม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 อุ้ยรอด รอดหรือเปล่ารอดโอ้ย พอไม่มีของกันก็เป็นเงี้ย เล่นยากมากเลยอะ โอ้โหตายสองชีวิตพร้อมกันเลย อืม โอ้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 ยได้ Lightning Bolt เพิ่มมาอีกแล้วครับ โอ้ยมันเดินเดินยากจังโอ้ มันเดินยากอ่ะกดแล้วมันไม่ไปนะครับ อืมอืมอืม ลบอ่าขออีกตาแล้วกัน <laughs> อุ้ย จะตายเออ โอเคเลือดเหลือห้าสิบแล้วครับอุ้ยเร็วมากเลยนะ จุก จุก จุกอุ้ยโดน อุ้ยโดนโอ้โห มันออกตัวช้าแท้ อุ้ยเผาขน ตายเหอะตายเหอะตายทีเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตายเยี่ยม โอ้ยโอ้ยไม่มีทางไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  โอ้ มันล้อมอ่ะมันล้อมอย่างนี้ทำไงวะ โอ้โหดูดิ โอเคเราหลบมาได้ครับหลบมาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย ตันตันอีกทีนึงตันสวย เราจะเก็บเลือดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ โอ้ยมันมันยากจังเลยอ่ะโอเคครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับวันนี้ยากมากเลยโอเค เดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปฟาร์มมาก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยเจ้าวอยบริงเกอร์ยากไปไหมเนี่ยนายเนี่ยนะยากเกินไปมุ้ย โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะมาผ่านให้ได้เลยนะแล้วก็มาผ่านให้ทุกคนดูนะครับโอเคครับไว้เจอกันบ๊ายบายครับ